แต่เฮ้ยอะไรเนี่ย
ยังปอดหัก
ฮะทำไรฮะ โอ้ยเสียง โอ้ยเสียงหลายทางจัง เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งดิ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย มานักขนาดนี้สัตว์
Match found.
Let's go.
Deathmatch.
ยิงยิงเหี้ยยิงเร็วกว่ากู ยิงสไนก่อน โดนไป อยู่ในหมด โอ้โหไม่โดนว่ะ ไม่ได้ใส่ฟังด้วย เราก็ใส่ ตัวมาทางนี้ ว้าว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้โหเมาส์จนแผ่นพิมพ์ มันก๊อก ผมเล่นแป้นพิมพ์ผม เอ้ยแผ่นรองเมาส์ผมเล็ก เลยสะบัดไม่โดนแป้นพิมพ์ก็ยาวเกิน
ว้าว
จะเล่นสไนก่อนนะ
Fight!
นี่ <laughs> ยิงเสร็จเราก็ไป เฮ้ยมีมาเอ้ยสองทางเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่รู้จะเล็งตัวไหนดี มีแถวนี้นี่ เยอะเยอะ เลือกยิงไม่ถูก โอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> หยุดฟังเสียงก่อน โอ้ย ตกใจ ฟังเสียงอยู่ด้านนี้นี่จะเกิดแล้ว มันเกิดใกล้ๆหลัง ไอ้เหี้ย รีโหลดโถเอ้ย อยู่ไหนมีคนมา <laughs> อยู่นี่โอ้ยบนหัว โอ้ย โอ้ยโอ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยู่ไหน โอ้ มาไหม มีนะมาไหมมาไหม เงียบจัง ไปหาดีกว่า โอ้ย โอ้โหยืนนิ่งเลยสัตว์ ยิงเข้าหัวกูแล้ว วิ่งมาดูเลย ป้า อย่าเพิ่งดิโอ้ยสวยว่ะ สวย ไม่โดน โอ้ยหันไปเห็นพอดีเลย หลังน่าจะเคลียร์นะ เก็บเสียงมา มีคน วิ่ง ว้าว เงียบ มีคนเกิด เปลี่ยนปืนเหรอ
Nope.
รออยู่เว้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่โดน แต่เฮ้ยอะไรเนี่ย
ยังปอด
ฮะทำอะไรฮะ โอ้ยเสียง โอ้ยเสียงหลายทางจัง เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งดิ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย มาแล้วขนาดนี้สัตว์ นี่คนเกิดใกล้ นี่เหรอ <laughs> ดีนะเดินเก็บเสียงอยู่ เกิด เฮ้ยตกใจ อะไรเนี่ยอย่าพึ่งโอ้โห มีไหม ไม่เห็นใครเว้ย รอสักแป๊บ มีคน กำลังเดิน ใกล้ๆมีคน ข้าง โอ้ย ถือมาสักกระบอกใหญ่เลยนะปืนอะ มีคน
10 kills remaining.
เฮ้ย เก็บเลือดแน่เก็บเลือดแน่ โอ้ยผิด อะไรนี่อะไรเฮ้ย โอ้ยรอดมาได้ไงเนี่ย เรียบร้อย ฟินิก โอ้ ตื่นเต้นเว้ย ถือสไนด์ ดูมันยิงไอ้เหี้ย ดีสัก กูไม่ได้ ให้กูไปเกิดใหม่เหอะยิงขนาดนั้น ฟังเสียง มีคนเกิดตรงนี้ มันเดินไปแล้ว
Five kills remaining.
เฮ้ย เดี๋ยวมันก็ออกมา เฮ้ย ออกมาแบบ โคตรดีอะ มีคนมาตรงนี้ ไปไหน โอ้ย เปลี่ยนกระสุน
One kill remaining.
ออกมาดิ ตายเลย